สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุยสารพรานจําเป็นครับผม พามาเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่ามันออกแล้วยัง เดี๋ยวพามาเบิ่ง เริ่มออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้ว แม่บานนี่ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่นี่นี่ เดี๋ยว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 สิพาเบิ่งนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ยตั้งหมูกูอยู่ อือ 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 นี่ครับ หน่อไม้ไผ่ป่า อึ๊บ นี่ครับ หน่อบักงามเลย หน่อไม้แล้ง เอาครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกมีหลายหน่ออยู่ โอ้ย พุ่นอันนึงครับพุ่น ข้างบนพุ่นสูงๆพุ่นเหลืองๆพุ่นเห็นบ่ บ่เอาดอกปล่อยมันขึ้นสูงโลด นี่อีกอันนึงครับนี่ นี่ โอ้ย บ่มีมือกล้องเด้อครับเด้อ โอ้ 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 ไม้ไผ่ป่าครับผมหน่อไผ่หน่อไม้แล้ง อึ๊บ โอ้ นี่ครับผม บักยาวๆเลยงามๆ เดี๋ยวจะไปต้ม ไปกินกับน้ำพริกกะปิครับผม โอ้ย โอ้ อือ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดบัดนี้ มันสิถึงละมือ มาอยู่ไกลแท้ พี่น้องเด้อโอ้ ข้างในพุ่น นั่นครับหน่อหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเอาก่อนจัดการเอาก่อน นี่ครับ โอ้ย บ่ได้ใส่เสียมนะครับใส่มีดขอ อือ มีดขอแต่งครับผม นี่ อึ๊บ โอ้ยหน่องามๆครับผมนี่ นี่ อึ๊บสาม สามหน่อแล้วครับผม เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม โอ้ หน่อไม้ไผ่แล้ง โอ้ น้ำก็หลายครับผมแนวไผ่ป่าเนาะ อู้นั่นหนึ่งอยู่ไกลๆผมบ่เอาดอกต้นนั้น อือ อืม นี่ครับผมอันหนึ่งสูงแล้วนี่ บ่ได้ย่างมาเบิ่งนี่ เอาเอาเอาเนาะครับเนาะไปต้มไว้ อืม โอ้ใส่แล้ว นี่แหละครับนี่พี่น้อง จั๊ว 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 จึ๊ก โอ้ มาแล้วครับ เดือนห้าได้ครับนี่เดือนห้าได้นี่ ไผ่แล้งครับผม ไม่ไผ่ยังได้ออกหน่อไม้ยังได้จะออกหน้าแล้ง นี่อีกครับตั้งงูกูกอยู่นี่นี่ตั้งแซวอยู่ พ่อแม่พี่น้องครับผมนี่ อยู่พุ่นอีกสองหนอ สามหนออยู่พุ่น คันบ่เอาก็เสียดายมันเอาเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ใกล้ๆกันนี่ นี่ นี่ครับอีกอันหนึ่ง อือ อือ นี่ครับ โอ้ยเอาทางไหนล่ะบัดนี้ สิซับจังไดล่ะครับเพื่อนพี่น้องนี่ อีกอันหนึ่ง อือ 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 โอ้ย นี่ครับ ได้มาแล้ว โอ้ยอีกอันหนึ่งทางในผมเฮ็ดจังไดล่ะ เอาไปเบิ่งเบิ่งกันไปเบิ่งกันเบิ่ง เบิ่งกันครับพี่น้องอือ อือ ไม้ไผ่หน้าแล้งครับผม โอ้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  มันจะได้สิได้หรือเปล่า อื้อเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วขาดแล้ว นี่ครับผม โอ้พี่น้อง อึ๊บ อีกอันหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวเอาครับอันนี้เอาไว้นี่ละ นี่ครับ อึ๊บ อืม นี่ครับ มีแต่อันยาว โอ้ยนอนอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ไปต้มไว้ล่ะ นี่ นี่จะหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่าครับผม มันสูงแล้วบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อหลาย บ่ได้ย่างผ่านมาบ่ได้เห็น มาเห็นแล้วมันยาวแล้ว นี่ครับผม กอไผ่ มาเบิ่งก็บ่แม่นมาเบิ่งซื่อๆนะครับมาเบิ่งก็ต้องระวังนำ นี่ครับอันหนึ่งนี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องเอาอยู่บ่เอาเอาเอาสั่นปัด อืม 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 นี่ครับผมพี่น้อง อึ๊บโอ้ย เริ่มสูงแล้ว จอมปลวกอยู่นี่ มีหยังบ่ล่ะทางนี้มีมีหน่อบ่ อึ๊บ บ่มีเด้อครับเด้อ มีมิ่นมีผึ้งบ่ล่ะ โอ้โอ้โอ้ย อืม เอามื้อนี้เอาแต่ไม้ เอาแต่หน่อไผ่ป่าครับมื้อนี้เอา ไผ่ป่าก็เอา นี่ครับผม อืม อืม อีกหน่อหนึ่งครับผม จั่งใดจะเกิดบุล่ะ แล้งๆก็เกิดอือ นี่ครับผม อืม พอได้ไปต้มไว้ พอได้แกงครับผม นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง มีแต่หน่องามๆ น้ำเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ปิดน้ำเดี๋ยวก็เปิดน้ำ ส้มชลประทาน หน่อไม้ก็เลยเกิดครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ได้แล้วล่ะ แกงบักใหญ่เลยล่ะ หม้อบักใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวจะไปต้มไว้ครับผม ลูกอีสานพรานจําเป็น ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม เพิ่งกันฟื้นไข้ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจําเป็น โอ้ย ฮักกันไปดีกว่าซังกัน แบ่งปันกันคือเก่าครับผม เอาไปกับไป แบ่งหมู่แบ่งพวก แจกพี่แจกน้องคือเก่าครับผม